โอ้โห
ให้บอกเหตุผลที่ไม่เข้าให้ผมฟังหน่อย
ดำ ดำแน่ๆเลย
ฮะ
กลัวควันดำนั่นแหละครับ
ใช่เพราะควันมันดำครับ เปิดประตูครับ อย่าหนีอีกนะอย่าหนีอีกนะ กดจะว่างหรือยัง
หมดแล้วหมดแล้ว
กล่องอยู่ไหนครับเอากล่องให้ผมดูหน่อย
ไม่ดำ ไม่มีไม่มีครับไม่มีกล่อง
ไม่มีกล่องนี่สวิตช์อะไร
อันนี้สวิตช์ไฟครับ
สวิตช์ไฟ
ก็กดกดได้เลยครับ
กดเบรกมือให้ผมหน่อยครับ กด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 อยู่ใช่ป่ะ ลองวัดดูก่อน
นั่นเลยครับ พี่อย่ากดแรงครับรอบมันเกินนะ
อะไรนะ
รอบมันเกินนะครับ
การกด